คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม คาถาที่จะนำเสนอต่อไปนี้ชื่อว่าพระมนต์ส่งนะ ซึ่งตำราก็ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมากนัก กล่าวเอาไว้เพียงแต่ว่า เรียกหญิงก็ให้รัก ทักชายก็ให้หลงนะ เป็นลักษณะของเสน่ห์เมตตานะครับ หรือเรียกความพิสมัยจากเพศตรงข้ามนะ หรือเพศเดียวกันจะลองเอาไปใช้ดูก็ไม่ได้ว่ากัน เพราะตำราไม่ได้ระบุเอาไว้ชัดเจนว่าต้องเป็นเพศไหนนะ เพียงแต่ว่า กล่าวเอาไว้ว่าหญิงก็ใช้ได้ชายก็ใช้ได้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อุกาสะ อุกาสะ ประสิทธิ ครูปู่เจ้าสมิงพลาย กูจะใช้คุณมนต์คาถาทั้งหลายว่าเป็นต้น ว่าดินแสนแลลมฝน ว่าเขาไม้แลดินเนิน อย่าได้เมินตั้งจิตเร็วเอ๋ยฤทธิ์ พระพลายเจ้าเอ๋ยจงเร่งมาซับซาบเส้นเกสาโลมา ผมขน พระยามนเร่งกะลึงองค์ ณกะลึง โมกะลึง พุทธกะลึง ทากะลึง ยะกะลึง กูจะกะลึงไส้ใหญ่แลปอดตับ กูจะกะลึงให้ตลอดทั้งบาดาล เอหิอย่าอยู่นานจงสร้างสมอย่างองค์ขจร เตือนทั้งนั่ง เตือนทั้งนอน เตือนทั้งยืน เตือนทั้งกลางวัน เตือนทั้งกลางคืน พระพลายเจ้าเอ๋ยจงเร่งพายพัดผันอย่าให้ช้า เอหิเลนังนะโมมะหังสัพพะปาปัง เอหิเอหิปะลิเทวันติ อันนี้ตำรา บอกเอาไว้ว่าสุดแต่จะนำไปใช้งานนะเพียงขอให้อยู่ในกรอบของศีลธรรม ศีลธรรมตามประเพณีอันดีงามท่องให้ขึ้นใจนะ ทำให้ถูกหลักจะบังเกิดเด่นใน เสน่ห์เมตตาแก่ตัวเรานะ หากใคร จะให้ ใครมารักนะหากอยากให้เขามารักเรา ก็ให้นึกถึงหน้าเขานึกถึงหน้าของคนคนนั้นและเอ่ยชื่อเขาหลังท่องเสร็จนะหลังสวดบริกรรมคาถาเสร็จนะเราจะท่องกี่จบก็ได้นะมันขึ้นอยู่กับเราเพราะว่า เวทมนต์พระคาถานี้ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลทำนะ ถ้าทำเยอะทำดีทำได้เราก็จะ มีอิทธิคุณมากนะถ้าทำแบบ ไม่ตั้งใจทำแต่หวังผลเอามาโหฬารก็ คงจะไม่เป็นผลสักเท่าไหร่นะมักจะมีคนถามว่าต้องทำกี่ครั้งต้องท่องกี่ทีจะได้เห็นวันไหนผลเมื่อไหร่ อันนั้นตอบไม่ได้จริงๆมันอยู่ที่ตัวบุคคลนะครับมันอยู่ที่ความพยายามของเรามันอยู่ที่กับการตั้งจิตตั้งใจทำของเรา ว่าเราจะ เป็นคนที่จิตใจมีบริสุทธิ์มีสมาธิมีศีลภาวนาสักแค่ไหนมันอยู่ตรงนั้นไม่ได้อยู่ที่ว่า จะเห็นผลเมื่อไหร่จะได้ผลเมื่อไหร่จะเลิกทำเมื่อไหร่อันนั้น ผู้เล่าคงตอบให้ไม่ได้เนาะนะเข้าใจกันเนาะครับ อย่าลืมถ้าให้บุคคลที่หมายตาเขารักเรานะ ท่องเสร็จปุ๊บมาให้นึกถึงหน้าเขาแล้วก็เอ่ยชื่อเขา ตามทุกจบนั้นนะหมายถึงว่าสวด สวดเสร็จปุ๊บจบปั๊บเราก็ เอ่ยชื่อเขาเลยนะ ขอให้มารักกูมาชอบกูมีจิตพึงปรารถนากูอะไรก็ว่าไปนะอันนี้คือคำอธิษฐานของเรานะหลังจากที่เราท่องบริกรรมจบ หรือจะใช้ในกรณีที่จะไปพบปะพูดคุยกันนะ หมายถึงการมีนัดพูดนัดเจรจากันนะ เราก็จะท่องก่อน แล้วไปพบปะพูดคุยกับอีกฝ่ายหนึ่ง หลังจากแยกกันจิตใจของคนผู้นั้นก็จะอยากติดสอยห้อยตามเรามานะเชื่อว่าแบบนั้นนะครับอันนั้นคือตำราได้กล่าวเอาไว้นะ ถ้าเป็นในกรณีลักษณะนี้ก็คือหนุ่มสาวที่เริ่มทำความคุ้นเคยกันใหม่ๆนะอันนี้นะนะการจะใช้มนต์คาถาแต่ละ อย่างเราต้องดูจุดประสงค์เขาด้วยว่าเวทมนต์เขานั้น มีเป้าหมายอย่างไรกับบุคคลประเภทไหนนะ จะจะขออธิบายก่อนว่าพระคาถาหรือเวทมนต์ชื่อเดียวกันนะแต่โดยตัวเนื้อมนต์อาจจะไม่เหมือนกันแต่มีจุดประสงค์เดียวกันนั่นก็มีนะ บางทีก็มีสั้นบ้าง ยาวบ้าง หรืออาจจะมีตรงกันบ้าง แปลกไปจากอื่นใดบ้างอ่ะก็ถือเป็นเรื่องของเกจิผู้ผูกมนต์คาถานะครับไม่ได้ว่าท่องผิดท่องถูกนะอันนั้นไม่เกี่ยวกันนะครับมันอยู่ที่ต้นทางนะขึ้นอยู่กับต้นทางต้นตำรับของครูบาอาจารย์ อย่างไรก็ดีนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ถือเป็นการเล่าสู่กันฟังว่ามีสิ่งนี้อยู่ในสังคมบ้านเรามานับแต่โบราณนะครับ อันนี้แล้วก็สิ่งนี้ก็คือความเชื่อนะครับ ถ้าใครไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่ากันนะไม่ต้องมาถามว่าใช้ได้ไหมหรือเชื่อได้แค่ไหนอันนี้ไม่อยากจะตอบจริงๆนะครับมันอยู่ที่ศรัทธาของเรานะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ